ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์สัปดาห์ที่สิบห้าเทศกาลธรรมดา ในบทอ่านบทแรกจากพระคัมภีร์เดิมนั้นก็บอกว่า เมื่อกษัตริย์เฮเซคียาป่วยหนัก พระเจ้าให้อิสยาห์ไปบอกเขาว่า เขาจะไม่หายจากโรคแต่จะตาย เขาจึงวิงวอนขอพระเจ้าช่วย บอกกับพระองค์ว่าเขาได้ดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์และจริงใจ จึงขอเวลา พระองค์ฟังคำภาวนาและเห็นน้ำตาของเขาจึงต่ออายุเขาอีกสิบห้าปี หลายครั้งคำภาวนาของเรานั้นพระเป็นเจ้าจะพิจารณาเห็นความเหมาะสมนะครับ บางทีจากเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีอายุ มากน้อยนะครับ ส่วนพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้ายืนยันว่า พระองค์เป็นพระเจ้า เป็นนายเหนือวันสะบาโต เพราะวันนั้นบรรดาศิษย์ของพระองค์ ผ่านทุ่งนาแล้วก็ได้เด็ดเอาข้าวมาบดไว้ในมือแล้วก็กินนั่นนะ ถูกตำหนิอย่างแรงเลยว่าเป็นคนไม่ถือวันสะบาโตเนี่ย พระองค์จึงบอกกับเขาให้ตระหนักว่า พระองค์พอใจในความเมตตากรุณา ไม่พอใจในเครื่องเผาบูชา ฉะนั้นความกรุณานั้นใหญ่กว่าเครื่องเผาบูชา มีแต่ความเครื่องเผาบูชาแต่ไม่มีความกรุณาก็ไร้ค่าใช่ไหมครับ เสียดายที่พวกฟาริสีรู้คำสอนและแปลคำสอนผิดๆจากบรรพบุรุษจนถึงลูกหลานทุกวันนี้ที่เน้นที่กฎเกณฑ์และเครื่องเผาบูชามากกว่า มากกว่าความเมตตากรุณาของพระเจ้า พี่น้องครับ เราต้องถือวันสะบาโตให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ต้องท่องในพระบัญญัติของพระเจ้าประการที่สาม คือวันที่พระเจ้า วันพระเจ้าอย่าลืมฉลองให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ พระคัมภีร์สอนเราว่าพระเจ้าสร้างสิ่งต่างๆภายในหกวัน วันที่เจ็ดพระองค์ทรงพักผ่อน และอีกสาเหตุหนึ่งคือ ในหนังสือเฉยเฉลยธรรมบัญญัติสั่งให้รักษาวันสะบาโตให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระเจ้าช่วยเขาให้ออกจากแผ่นดินอียิปต์ที่เขาเป็นทาส ในวันสะบาโตคือวันหยุดทำงาน ตั้งไว้เพื่อความดีของจิตใจและร่างกาย และเพื่อพระสิริมงคลของพระเจ้า แต่ถ้าเป็นงานของเมตตาจิตแล้วเราทำได้ทุกเวลา เพราะเป็นที่เป็นที่พอพระทัยของพระเป็นเจ้าด้วย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์